ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมก็จะมาแชร์เรื่องของคำถามนะคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันเยอะมากเลยนะครับว่าตอนนี้ขุดแล้วมันเป็นยังไงคุ้มค่าไฟไหมนะครับซึ่งจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะเดี๋ยวไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีชจาก iPitch Studio Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับโอเคครับก็เป็นที่รู้ๆกันเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยเหรียญคริปโตนะมันโดนทุบมาเยอะนะครับแล้วก็จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะว่าตกลงขุดคุ้มค่าไฟอยู่ไหมแล้วก็รายได้เป็นไงแล้วบ้างตอนนี้นะครับโอเควันนี้นะผมก็จะมาสรุปให้ดูนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆ ดูตามกันไปได้เลยนะ อันนี้นะราคาอ้างอิงจากตัว เว็บ Bitkub แล้วกันนะBitkub อ้างอิงนะราคาตลาดวันนี้นะครับวันที่25นะวันจันทร์ที่25เฮ้ยวันอังคารแล้ววันอังคารที่25มกรานะครับ Bitcoin นะผงกหัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.2 ล้าน นะครับ 1,236,000นะครับส่วน Ether นะที่เราขุดกันนะ อยู่ที่ 82,000 นะ เหรียญอื่นๆก็จริงวันนี้ก็ดูทยอยขึ้นกันมาเยอะนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูใน TradingView นะครับ ดูราคากันก่อนนะ โอเคมาทำ frame day เนาะ ทำ frame day นี่ วันนี้นะก็ดูดีนะดูดีเหมือนจะยืนเริ่มจะยืนไหวนะครับตัว RSI ก็กำลังอยากจะผงกหัวขึ้นแล้วนะตอนนี้นะเนี่ย RSI ตรงนี้ก็ คิดว่านะราคาอาจจะค่อยๆฟื้นนะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า มันจะเกิดอาการพลืดหรือเปล่านะครับถ้าพลืดลงมาเนี่ยอาจจะต้องลงไปรับอยู่แถวแถว 1,900 นะผมเดานะแต่คิดว่าตอนนี้เนี่ยมันพยายามที่จะยืนให้ไหวนะครับคิดว่าอาจจะมีการ rebound เล็กๆไปถึง 2,800 หรือเปล่านะครับก็ไป test แถวๆนี้ดูก่อนนะผมว่านะ คิดว่านะ แล้วก็ค่อยไปดูเป้า3,000 3,000อะไรเงี้ยเนาะอันนี้หน่วยเป็น US ดอลลาร์นะครับ ราคาก็ ปวดหัวนิดนึงนะเหรียญอื่นๆนะก็ อาการเนี่ยย่ำแย่ทุกเหรียญแหละนะในช่วงนี้แล้วกันเนาะนี่ Flux Coin เห็นไหมครับก็ราคาก็รูดนะครับรูดลงมาแบบ3ดอลไปเหลือ 1.5 ดอลได้นะก็หนักหน่วงอยู่นะ หนักหน่วงทุกเหรียญอ่ะมาดู Bitcoin กัน Bitcoin เนี่ยก็ มีความ Rebound ขึ้นมาเยอะอยู่นะตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นนะว่า time frame day เนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นได้สูงขนาดไหนนะครับอันนี้นะผมคิดว่าจะ ได้เห็น1.5 ล้านนะอยู่แถวๆไม่กี่วันนี้นะ <laughs> อันนี้เดานะ <laughs> โอเคแต่ก็อันนี้คือการเดานะอ่ะมาดูราคากันดีกว่านะอันนี้ราคาที่ว่ากันว่าอ้างอิงกันเนาะก็เอาเป็นว่าเครื่องขุดของเราเนาะถ้าเกิดกรณีที่เดี๋ยวลองเอาเครื่องนี้ดูก่อนนะ เครื่องนี้เป็น3060ทั้งหมด5หรือ6ใบนี่แหละ6ใบเนาะวิ่งแบบนิ่งๆมายาวนานแล้วเนาะเปิดมา22วันนะขุดต่อเนื่องไป9วัน10วันแล้วเนาะก็ไม่เคยดับเลยนะเครื่องนี้นะครับ ผมไม่ได้จูนเข้มมากนะแรงขุดอยู่ที่215นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ <laughs> ว่าจะได้กันสักเท่าไหร่ โอเค มาดูกันเลย อันนี้ขุดใน 2Miner นะแปลงออกมาเป็น Bitcoin นะครับ ก็โดยรวมนะ คลิปกระตุกหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยนะรายได้นะก็คือต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.32 ดอลลาร์นะครับ เราเอาค่านี้เนาะเดี๋ยวเอามาคูณด้วย US นะครับ 7.32 US เนี่ยผมขออ้างอิงเป็น 33.5 นะครับ บาทต่อดอลลาร์นะครับอยู่ที่ ดูนะดูเลขมานะ245นะได้ไป245บาทโดยประมาณนะ หารด้วยแรงขุดเนาะแรงขุดนี่ตัวนี้นะผมขอเอา reported hash rate นะครับอยู่ที่215นะหาร 215.53 โอเค อยู่ที่ 1.1 นะก็คืออันนี้เป็น factor แล้วกันเนาะว่าถ้าเรามีแรงขุดเท่าไหร่จะขุดได้กี่บาทนะครับโดยปกติเนี่ยเมื่อสักช่วง ต้นปีที่แล้วแล้วกันเนาะ แรงขุด1 hash เนี่ยได้เงินอยู่3บาทถึง5บาทเลยนะ แล้วแต่ช่วงนะปีนี้ เหตุการณ์กลับตาลปัตร <laughs> แรงขุด1 hash นะขุดได้ 1.1 บาท ต่างกัน3เท่าเนาะก็เอาเป็นว่าคิดกันเยอะๆก่อนนะว่า มันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงเนาะถามถึง ROI เนี่ยยากแล้วนะครับอ่ะเอามาดูเครื่องอื่นกันบ้างนะ โอเคเครื่องแฮงนะครับเดี๋ยว มาดูกันเครื่องต่อไปเนาะ อ่ะ ไปดูกันที่หน้าจอเลย กดผิดกดถูกอีกแล้วโอเค มองเห็นกันอยู่เนาะ ในหน้าจอนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอเอาเครื่องนี้มาแล้วกันเนาะ อันนี้ Two Miner เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งที่เป็น Ethermine กันบ้างเนาะ Ethermine เนี่ยน่าจะวิ่งดีอยู่นะผมว่า อันนี้นะนี้ของ Ethermine นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เอาเลขมาวางเนาะ Ethermine นี่เหมือน Profit จะดีกว่านะครับ ในช่วงนี้นะ เนี่ยนะครับ เครื่องนี้เนาะก็ ยังไม่ได้ pay out ออกมาเนาะมีเครื่องเดียวนะครับ แรงขุดเนี่ยที่ report ไปเนี่ยอยู่ที่ 345.1 hash นะครับ ซึ่งเขา estimate ว่า 1 วันเนี่ยได้อยู่ที่ 12.82 ดอลลาร์นะครับ คูณด้วย 33.5 เนาะแล้วก็ได้เท่านี้บาทนะครับ ต่อวันนะ 429 นะครับ เอาไปหารด้วย 345.1 นะครับ รายได้เนี่ยก็จะเอา factor 1.24 เนี่ยไปคูณนะครับ ซึ่งก็รายได้ดีอยู่เนาะ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับ 1.2 ถึง1.1 1 1.1 ถึง 1.25 นะ อยู่ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ เครื่องพวกนี้เนาะก็ขุดไปก็จะมี reject อยู่บ้างนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาเนี่ย ต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลาเยอะมากเนาะเนี่ย 13 วันนะ เครื่องที่ผมเอามาโชว์ให้ดูไม่ใช่โชว์ มาให้ดูอันนี้นะครับ ก็เปิดมาต่อเนื่องยาวนานนะไม่ค่อยได้ดับกันสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่าไฟดับจริงๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะกลับมาตอบคำถามนะ ของเพื่อนๆนะว่าเอ้ยตกลงเนี่ย มันยังคุ้มค่าไฟหรือเปล่านะครับ ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ก็น่าจะต้องคุ้มอยู่นะ เพราะว่าอย่างนี้นะครับ เราถ้าเราคิดแค่ค่าไฟเนาะเอาเป็นว่าถ้าเราหยิบเครื่องที่เป็นตัวอันนี้นะ ถ้าใครใช้เป็นรุ่นคือมันความคุ้มค่าไฟเนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงตัวการ์ดด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวที่ efficiency ดีมากๆนะ อย่างเช่น 3070 ครับ ตัวนี้เนี่ยแรงขุดเนี่ยมันขุดได้เนี่ย 62 เนาะ รายได้เครื่องนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดตีกลมๆนะอ่ะผมตีว่า hash ละบาทพอนะครับ อยู่ที่ 500 นะ เครื่องนี้เนี่ยอาจจะ 500 นิดๆนะครับเอาตีกลมๆว่า 500 บาทนะครับ ต่อวันเนาะ แต่ทีนี้ไอตัวค่าไฟเนาะ ก็เอาเป็นว่าทั้งระบบเนี่ย ในนี้มันจะโชว์อยู่ที่ 911 วัตต์นะครับ 911 วัตต์นะครับ แล้วก็เอามาบวกด้วยตัวระบบนะครับ อีก 200 วัตต์นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 เรามาคูณด้วย efficiency นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่ลอดไปเนาะเหมือนอันเนี้ยใช้ไฟจริงๆอยู่ที่ประมาณ 1111 วัตต์นะครับ แล้วก็เอา factor ตัวเอาไปหารแล้วกันเนาะ ถ้า efficiency เราได้แค่ 85%ก็เอาจุด85 ไปหารนะครับ ก็อยู่ที่ 1,300 นะ ก็คือต้องเติมไฟเข้าไป 1,300 วัตต์เนาะ ซึ่งค่าไฟ 1,300 วัตต์เนี่ย ก็ถ้าเปิด 24 ชั่วโมงเลยเนี่ย ก็เอา 1,300 วัตต์นะครับ หารด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้ 1.3 นะครับ คูณด้วย 24 ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ 31.2 หน่วยนะครับ คูณด้วยค่าไฟของเราไปเลยเนาะ ก็หน่วยละตีว่า 4 จุด ถ้าหน่วยละ4บาทบวก VAT เนี่ยก็ประมาณ 4.2 4.3 เนาะแต่ผมขอตีเป็น 4.5 นะครับเฮ้ย กดผิดเนาะ อาหาร 4 ไปก่อนนะครับก็คูณด้วย 4.5 นะครับปึ้งอยู่ที่140 บาท ก็ถามว่าคุ้มค่าไฟไหมก็ต้องตอบว่าคุ้มอยู่เนาะแต่ว่า profit ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ500ลบด้วย140เนาะ วันหนึ่ง ไอ้500ลบด้วย140วันหนึ่งก็ตกประมาณ360 บาท ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะแต่ว่า เมื่อไหร่จะคืนทุนล่ะเนี่ยต้องถามกลับไปอย่างนี้เนาะว่าเฮ้ยคืนทุนเมื่อไหร่วะเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนนะถ้าเกิดเรามีเครื่องอยู่แล้วก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับส่วนถ้าใครเป็นสาย LHR เนาะเดี๋ยวผมจะคำนวณของ LHR ให้ก่อนนะครับ เอาเป็นเครื่องนี้แล้วกันเนาะเครื่องนี้เนี่ย3060 LHR นะครับ แรงขุดนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคูณเข้าไปแบบตรงๆเลยแล้วกันเนาะ เครื่องนี้เนี่ย กินไฟอยู่ประมาณ900วัตต์นะครับแล้วก็หารด้วย 0.85 นะครับอันนี้เป็น factor ของผมเองเนาะก็คือ efficiency ของ power นะครับ คิดแบบแง่ร้ายสุดๆเนาะก็คือ ค่าไฟตกอยู่ที่ประมาณ105 บาทต่อวันเนาะแต่ว่าแรงขุดเนาะเราขุดได้ประมาณ215 บาท เนี่ยนะไอตัวสาย LHR เนี่ยก็เอาตีกลมๆนะว่ามันคือค่าไฟอยู่ที่ครึ่งหนึ่งเลยเนาะ ก็จะมีความแบบเฮือ มันจ่ายค่าไฟเยอะอยู่นะครับเหมือนขุดได้200 220นะค่าไฟอยู่ที่110สมมุตินะ จริงอาจจะไม่ถึงนะเนี่ยมันก็จะได้อยู่ที่110 บาทถามว่าคุ้มไหมเมื่อไหร่คุ้มเนี่ยบอกไม่ได้เนาะมันแบบ งงไปหมดแหละนะในช่วงจังหวะ crash จังหวะนี้นะครับเอาเป็นว่าก็เป็นจังหวะสลัดนักขุด ใจไม่นิ่ง <laughs> ถ้าเราใจนิ่งก็ ต้องทำใจนิดนึง <laughs> ประมาณนั้นเนาะโอเค ก็น่าจะได้ไอเดียกันเนาะว่าประมาณนี้แหละเนาะ ก็ โดยสรุปนะผมขออนุญาตสรุปท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็สรุปอย่างนี้นะครับว่าตัว ความคุ้มค่าว่าเอ้ยคุ้มค่าไฟอยู่ไหมนะครับก็ อยู่ในเรทประมาณนี้แหละเนาะตอนในคลิปเนี่ยผมคำนวณให้ดูนะว่าตีว่า hash หนึ่งเนี่ยได้1บาทพอนะ ประมาณนี้แหละนะก็ใครมีแรงขุด100เนี่ยก็น่าจะขุดได้ประมาณ100บาทถึง120บาทโดยประมาณนะ อยู่ในเรนจ์อยู่ในช่วงประมาณอย่างเงี้ยแหละนะครับแล้วก็ถามว่าคุ้มค่าไฟไหมเนี่ยก็ต้องแยกเป็น2สายเนาะสาย LHR กับ non LHR ถ้าของผมเองนะผมใช้เป็นค่ายเขียวนะก็ข้อมูลจะประมาณนี้นะครับส่วนถ้าใครใช้ค่ายแดงเนี่ยลองแชร์เป็นไอเดียแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยมันคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่มีแล้วกันเนาะแต่คิดว่านะตัวที่คุ้มค่าไฟมากๆเนาะตัว 6600 XT หรือว่าตัว 6600 6600 เนี่ยไอตัวพวกนี้เนี่ยมันจะมี rate คุ้มค่าไฟดีมากส่วนสายเขียวเนาะอ่ะก็ข้อมูลมันจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดแรงขุดเท่าไหร่เนาะ ไม่ใช่แรงขุดเท่าไหร่ตัวสาย LHR แล้วกันเนาะก็คือขุดไปตอนนี้เนี่ยก็คือ เป็นค่าไฟครึ่งหนึ่งแล้วกันโดยประมาณเนาะค่าไฟครึ่งหนึ่งแล้วขุดได้ครึ่งหนึ่ง เหมือนขุดมาได้200บาทค่าไฟก็จะประมาณ100บาทส่วนถ้าใครเป็นสาย non LHR เนาะก็อย่างในตัวอย่างเนี่ย ขุดได้500บาทค่าไฟก็ประมาณ110บาทอะไรเงี้ยนะมันก็ต่างกันเยอะอยู่นะ <laughs> ลองไปดูกันแล้วกันเนาะประมาณ 30% ถ้าเป็นสาย non LHR เนาะ 25-30% ของรายได้เนาะก็จะเป็นค่าไฟไปนะครับก็ใครจะลงทุนในช่วงนี้นะ ถ้าในมุมผมนะก็ชะลอตัวไว้ก่อนนะครับ รอดูทิศทางอะไรให้มันดีก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะก็การ์ดเนาะมันแพงนะมัน ก็ หายากไม่แน่ใจว่ายากขนาดไหนนะคืออาจจะล้นตลาดอยู่แหละนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนช่วงตรุษจีนของเมืองจีนด้วยเนาะก็การขนส่งอะไรเนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่ค่อยสะดวกเนาะการ์ดมันก็ค่อนข้างค้างสต็อกจากตัวล็อตเก่าๆนะครับมันก็จะมีความแบบมือมันยังแพงอยู่เนาะแล้วก็คนที่ซื้อมาแพงเนาะเขาก็ขายแพงอยู่นะ ก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับถ้าตลาด crash ลงมาอีกเนาะ ผมว่าก็คงจะมีการขายการ์ดราคาถูกนะแห่กันขายอาจจะขายทั้งการ์ดบางคนก็แห่กันขาย rig อะไรเงี้ยเนาะก็จะมีของถูกๆหลุดออกมาเยอะนะครับก็เป็นช่วงที่วัดใจประมาณนึงเลยนะ ขุดแล้วแบบมันเหมือนคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการขุดเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่แบบว่า ขุดมาปีที่แล้วเนาะเริ่มขุดปีที่แล้วเนี่ยมาเจอภาวะตอนนี้เนี่ยอาจจะเกิดภาวะช็อกนะครับและยิ่งใครเข้าตอนท้ายปีเนาะท้ายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีภาวะแบบ หนาวๆร้อนๆนะครับแต่ถ้า mindset เราเป็นแบบ mindset ยิงยาวเนาะก็ขุดเก็บไว้ก่อนเนี่ยไม่เสียหายนะผมมองว่างี้นะก็อาจจะขุดเป็น Bitcoin ขุดเป็น เหรียญที่เป็นเมนหลักแล้วกันเนาะเวลาทุบเนี่ยมันไม่ค่อยแรงมากนะอย่างขุดเป็น Ether เนี่ย คือเทียบสัดส่วนมาแล้วเนี่ย Ether มันลงเยอะนะก็ลองดูกันแล้วกันเนาะเพื่อนๆว่า เอาแนวไหนดีนะผมเองแนะนำไม่ค่อยถูกนะแต่ว่าถือได้ทุกเหรียญนะเพราะว่าทุกเหรียญเนี่ยคือมันก็มีโอกาสดีดขึ้นแล้วก็ลงได้อะไรเงี้ยมันไม่มีใครรู้อนาคตแน่นอนอยู่แล้วเนาะโอเคประมาณนี้เนาะข้อมูลเอามาแชร์กันนะครับก็ถ้าเกิดใคร ยังไงเดียว ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วกันเนาะช่วงนี้แบบ ฝากลูกเมียเขาด้วยบาดเจ็บเหลือเกิน ส่วนถ้าใครอยากจะทดลอง test ขุดหรือว่าอยากจะเฮ้ยอยากมีเครื่องขุด อยากจะ อยากให้ผมประกอบให้อะไรเงี้ยนะทีมงานผมประกอบให้ก็อย่าลืมติดต่อผ่าน LINE Official ของ iPitch Studio นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม